หนูเป็น เอฟ ซี ลุงนะครับ โอ้ขอบใจมากลูกนะแหมดีใจเหลือเกินนะครับ หนูชอบที่ลุงสอนมาก โอ้ขอบใจจริงๆลูกนะ หนังสือที่ชื่อว่า Fly with English นะครับนะ ที่เป็นแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบห้า คุณครูจะทำแบบฝึกหัดให้ก่อนนะครับ คือหน้าอ่าแบบฝึกหัดของชั้นป .สี่ นะครับป .ห้า ป .หก แล้วก็ค่อยมาทำหนังสือเรียนนะครับ ของชั้นป .สี่ มาต่อกันแบบฝึกหัด หน้า แปดสิบห้า เลยนะครับ ของชั้นป .สี่ Listen นะครับ ทักษะการฟังให้นักเรียน listen นักเรียนฟัง and และให้ write ให้เขียน ฟังเสร็จนะครับก็จะมีคำถาม พอคำถามถามเนื้อเรื่องถูกต้องนะครับ ให้เราตอบ yes or แปลว่าหรือนะครับ ถ้าเนื้อเรื่องนั้นไม่ถูกต้องนะครับ ผิดให้เราตอบคำว่า no ดังนั้นนะครับ คุณครูจะให้ฟังคลิปเสียงและคลิปเสียงนั้นคุณครูก็มาแปลงให้เป็นตัวหนังสือแล้วด้วยนะครับนะค่อนข้างยาวนิดหนึ่ง ดังนั้นนักเรียนฟังคลิปเสียงแล้วก็ดูตัวหนังสือไปด้วยเลยนะครับ ซึ่งในหนังสือนั้นไม่มีนะครับ ตัวหนังสือเหล่านี้ คุณครูไปแปลงจากคลิปเสียงมาให้นะครับ ฟังคลิปเสียงก่อนเลยครับ
Number one is the example.
Miss Sun is taking the children on a walk in the jungle. Bill, Sue and Sam are very excited because they enjoy looking at the different plants and animals in the jungle. May thinks it is a terrible idea to walk in the jungle because it is dirty. Bill wants to take pictures of all the animals that he sees so he can show them to his brother. Then they see a big crocodile swimming in the river. It is waiting quietly in the river for a small animal. The crocodile looks hungry. The small animal sees the crocodile and swims away quickly. The crocodile swims away too. Now the children can have their picnic by the river. Then Sue, Sam and Bill go swimming in the river. May sits with Miss Sun. After a while, May and Miss Sun go swimming too, because the weather is very hot. Suddenly there is a storm. Miss Sun and the children hide in a cave. They play games and wait for the rain to stop. In the evening, the rain finally stops. They pack their bags and take the bus home. It is a great day.
โอเคนะครับนะคลิปเสียงจบไปแล้วทีนี้มาแปลกันสดๆเลยนะครับ
One. Sue.
เดี๋ยวคุณครูแปลให้สดๆเลยนะครับนะว่าแปลว่าอะไรบ้าง แล้วก็มาเขียนคำแปลให้ด้านล่างนี้เลยนะครับนะ นั่นก็คือ number one นะครับ ข้อที่หนึ่ง is the example นะครับทำให้เป็นตัวอย่าง Miss Sun is taking the children on a walk in the jungle. Miss Sun นะครับ is taking กำลังนำ the children เด็กๆนะครับ on a walk เดินเข้าไปนะครับ in ใน the jungle นะครับ ป่าทึบหรือป่าดงดิบ มีนักเรียนชื่อว่าเบลชื่อว่าซูและก็ชื่อว่าแซมนะครับ are very excited are ไม่ต้องแปลนะครับนะ very มากมาก excited ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากมาก because นั่นก็เพราะว่า they พวกเขาทั้งหลายนั้น enjoy สนุกสนาน looking at ในการชมในการดูนะครับ different plants พืชพันธุ์ชนิดต่างๆ different ที่แตกต่างกันออกไป and และ animals นะครับ และสัตว์หลาย ๆ ชนิด in the jungle ในป่าดงดิบนั้น May thinks May คิดว่า it is a terrible idea มันเป็นความคิดที่แย่ terrible แย่นะครับ ไอเดียความคิด to walk ในการที่จะเดิน in the jungle ในป่าทึบ because นั่นก็เพราะว่า it is dirty เพราะว่ามันสกปรกเหลือเกิน Bill want to take a picture want ต้องการ to เพื่อที่จะ take pictures นะครับ ถ่ายภาพหลาย ๆ ภาพ of ของ all animals นะครับ animals สัตว์หลาย ๆ ชนิดนะครับ all ทั้งหมด that ซึ่ง he see ที่เขานั้นได้เจอหรือได้พบได้เห็นนะครับ see so ดังนั้น he can show them เขาสามารถ can สามารถโชว์นำไปโชว์นำไปโม้ them ภาพเหล่านั้นนะครับ to ให้แก่ his brother นะครับ พี่ชายของเขา หรือน้องชายของเขา Then และแล้วหลังจากนั้น they นะครับ พวกเขาทั้งหลายมีซูมีแซมมีเมนะครับ see a big crocodile ได้เห็นนะครับจระเข้ตัวใหญ่นะครับ a big swimming กำลังว่ายน้ำอยู่ in the river ในแม่น้ำ It is waiting quietly นะครับ it ก็คือจระเข้ is waiting นะครับเป็น present continuous tense นะครับ แปลว่ากำลังคอย quietly อย่างเงียบๆ คอยที่ไหนครับ in the river นะครับ ในแม่น้ำคอยอะไรครับ for เพื่อ a small animal คอยสัตว์เล็กๆนะครับ เพื่อที่จะเขมือบกิน The crocodile looks hungry. Hungry นะครับ เป็นคำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้น แต่ในเมื่อไม่ได้นำ verb to be มาใช้ให้เอา verb ทั่วไป เช่นคำว่า taste คำว่า look คำว่า seems คำว่า sounds เป็นต้น คำเหล่านี้มาใช้แทน verb to be ได้และก็ไม่ต้องแปลนะครับ คำเหล่านี้เรียกว่า linking verb ครับ คือกริยาช่วยชนิดหนึ่ง หรือกริยาเชื่อม คุณครูบอกหลักไวยากรณ์ให้เลยนะครับ บอกแล้วว่าเรียนกับครูพี่นันนั้นแม้กระทั่งอยู่ป .หนึ่ง นะครับนะคุณครูก็จะสอนแนวนี้ นะครับ เด็กๆก็จะจำได้นะครับนะแล้วก็นำไปใช้ได้นะครับนะในการเรียนระดับสูงต่อๆไป ก็เลยแปลว่าจระเข้นั้นหิวนะครับนะ look ไม่ต้องแปล The small animals นะครับ สัตว์ตัวเล็กๆนั้น see the crocodile crocodile เมื่อมาสัตว์ตัวเล็กๆเหล่านั้นเห็นสัตว์ตัวเล็กๆตัวเดียวนะครับในที่นี้ไม่ได้ใส่ s เห็นจระเข้นะครับ สัตว์ตัวเล็กๆก็เลย swim นะครับก็เลยว่าย swim away นะครับว่ายหนีไปอย่าง quickly อย่างรวดเร็วเลย เพราะตัวกลัวจระเข้จะกินธรรมชาติของสัตว์ The crocodile จระเข้ก็เลย swim away too จระเข้ก็เลยว่าย ออกไปด้วยนะครับ อาจจะว่ายตามสัตว์ตัวเล็กเหล่านั้น หรือว่ายไปทางอื่นก็แล้วแต่นะครับ จระเข้ก็คอยอยู่ตรงนั้นอย่างเงียบๆไม่ได้กินเลยสักตัวหนึ่งก็เลยว่ายไป too ด้วยเหมือนกัน Now ตอนนี้ the children เด็กๆ can have their picnic สามารถ มีนะครับ can สามารถ have มี their picnic picnic ก็คือการนำอาหารไปรับประทานกันนะครับนะไปปรุงไปรับประทานกัน their ของพวกเขา by ในที่นี้แปลว่าข้างนะครับนะไม่ได้แปลว่าโดย ข้างแม่น้ำหรือริมแม่น้ำ Then และแล้วหลังจากนั้นซูแซมและก็บิลนะครับ go swimming ว่ายน้ำไม่ต้องแปลว่าไปนะครับ เพราะกีฬานั้นนะครับนะลงท้ายด้วย ng ใช้ go นำหน้า และ go ก็ไม่ต้องแปล เด็กๆว่ายน้ำ in the river นะครับในแม่น้ำเมนั้น sit with Miss Sun นั่งอยู่กับมิสซันนะครับ ไม่ได้ลงว่ายน้ำด้วย After a while หลังจากนั้นชั่วครู่นะครับ a while แปลว่าชั่วครู่ after แปลว่าหลังจาก หลังจากนั้นชั่วครู่ เมและก็มิสซันก็ swimming นะครับ go swimming ว่ายน้ำด้วยเหมือนกัน too ด้วยเหมือนกัน Because ก็เพราะว่า the weather is very hot สภาพอากาศนะครับ weather very hot นะครับ ร้อนมากๆ hot เป็นคำคุณศัพท์ ใช้คู่กับ verb to be verb to be ไม่ต้องแปล Suddenly แปลว่าทันใดนั่นเอง There is แปลว่ามี a storm แปลว่าพายุ มิสซันนะครับ ซึ่งเป็นคุณครู and the children แล้วก็เด็กๆหลายๆคนนะครับ เป็นพหูพจน์ hide แปลว่าซ่อนตัว แอบนะครับ หลบอยู่ in the cave ในถ้ำนะครับ They play games นะครับ หลบอยู่ในถ้ำเฉยๆ ก็เลยเล่นเกมกัน and wait for the rain to stop และก็คอยนะครับเพื่อนะครับ for แปลว่าเพื่อให้ the rain นั้น stop ให้ฝนนั้นหยุดตกนะครับ จะได้ออกจากถ้ำไป In the evening นะครับ ในตอนเย็น the rain finally stop finally แปลว่าในที่สุด และแล้วในที่สุด the rain ฝนนั้นก็นะครับ stop นะครับ หยุดนะครับ หยุดตก They packed their bags นะครับ พวกเขาซูแซมนะครับ และคุณครูก็แพ็คนะครับ เก็บกระเป๋า their bags นะครับ กระเป๋าของพวกเขา and take the bus home แล้วก็นั่งรถโดยสารกลับบ้าน It is a great day มันเป็นวันที่สุดยอดมากๆ หรือเป็นวันที่ดีมากๆนะครับคำว่า great แล้วคุณครูก็แปลให้นะครับ นี่คือคำแปลนะครับ เรียนกับคุณครูพี่นันนะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคนะครับ ที่แปลไปเมื่อกี้ แล้วก็โขกด้วยหลักไวยากรณ์แต่เห็นว่าคุณครูสอนดีมีประโยชน์นะครับ สามารถกด subscribe กด like กดแชร์ต่อต่อไปได้ให้คนอื่นได้รับทราบด้วยนะครับผม ทีนี้มาตอบคำถามกันนะครับ ว่าถูกหรือผิดถ้าถูกใส่ yes ถ้าผิดใส่ no นะครับนะคือ listen ให้ฟังนะครับ and write แล้วก็ให้เขียน yes หรือ no นั่นเองนะครับ ข้อแรกครับ Sue Sam และก็ Bell are excited มีความตื่นเต้นเหลือเกิน because ก็เพราะว่า they พวกเขา enjoy สนุกสนาน seeing ในการดู different plants นะครับพืชพันธุ์ชนิดต่างๆ and animals และก็สัตว์ชนิดต่างๆ in the jungle ในป่าทึบในป่าดึกดำบรรพ์ป่าดงดิบนะครับ jungle ตอบ yes ครับเดี๋ยวคุณครูไม่ได้ใส่สีให้คำแปล เดี๋ยวใส่สีคำแปลหน่อยนะครับนะ จะได้รู้ว่าคุณครูแปลให้นะครับ ในหนังสือไม่มีนะครับนะ เดี๋ยวเป็นตัวดำๆนักเรียนนึกว่าหนังสือก็แปลมาให้ไม่ใช่นะครับ คุณครูพี่นันแปลให้นะครับนะอ่าใส่เป็นสีแดง โอเคครับ ต่อไปเป็นข้อที่สองข้อที่สองก็บอกว่าเมนะครับผู้เด็กผู้หญิงที่ชื่อว่าเมนั้น think นะครับ คิดว่า it is a great idea มันเป็นความคิดที่ดีมากๆ great แปลว่าดีนะครับ to walk ในการไปเดินนะครับ in the jungle ในป่าทึบในป่าดงดิบ ข้อนี้ no นะครับ ผิดนะครับ เพราะว่าเมนั้นบอกว่ามันเป็นการสกปรกนะครับนะเป็นการน่าเบื่อนะครับ เป็น terrible idea นะครับ เป็นความคิดที่แย่มากๆ ในการไปเดินในป่า เพราะมัน dirty นะครับ มันสกปรก ข้อที่สาม Bill wants to take the picture of all the animals นะครับ Bill ต้องการที่จะถ่ายภาพให้เยอะนะครับนะ ถ่ายภาพสัตว์ต่างๆ ทั้งหมดเลยนะครับ all because นั่นก็เพราะว่า he want to show นะครับ show ก็คือนำไปโชว์นำไปแสดงนำไปโม้ them ก็คือภาพเหล่านั้นนะครับ to ให้แก่ his brother นะครับ พี่ชายหรือน้องชายของเขา ข้อนี้ก็ถูกต้องนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าลงในลึกในรายละเอียดนะครับ ไม่ได้ถ่ายสัตว์ทั้งหมดนะครับนะอแปลว่าทั้งหมด ถ่ายสัตว์เฉพาะที่เขาเห็นนะครับนะนะในเนื้อเรื่อง เอาไว้ว่าคุณครูตอบว่า yes ก็แล้วกันนะครับนะข้อนี้ ข้อที่สี่ครับ the crocodile is hungry นะครับจระเข้นั้นหิว โอเคนะครับ ข้อนี้นะจระเข้ look hungry นะครับก็จระเข้ the crocodile is hungry ความหมายเดียวกันครับ yes ครับ ข้อนี้ครับ the crocodile is waiting quietly for a small animal จระเข้นั้นกำลังคอยอย่างเงียบๆนะครับ คอยอะไรครับ คอยสัตว์เล็กๆ ข้อนี้ก็ถูกต้องครับ yes ข้อที่หกครับ They have a picnic by the river when the crocodile swims away. They พวกเขานะครับ have a picnic กำลังตั้งปิกนิกนะครับนะครับ นั่งกินนั่งดื่มกันนะครับ by นะครับอยู่ข้างๆหรือว่าอยู่ริมแม่น้ำในขณะที่จระเข้นั้นได้ว่ายน้ำหนีไป ข้อนี้ก็ by the river when the crocodile swims away จริงๆแล้วข้อนี้ผิดนะครับนะ เพราะว่าเมื่อจระเข้ว่ายน้ำหนีไปนั้นพวกเขาก็ได้ลงไปว่ายน้ำนะครับ อ่ะเดี๋ยวตรงนี้โทษทีนะครับ ข้อนี้ถือว่าถูกต้องเพราะเขาใช้ประธานว่า they they นี่คือทั้งหมดนะครับ แต่ในที่นี้นะครับ เมื่อจระเข้หนีว่ายน้ำหนีไปนะครับ คนที่ลงไปว่ายน้ำก็คือมีแซม มีซูนะครับ มีอ่าเป็นต้นนะครับ แต่เมและก็คุณครูซันนั้นยังไม่ได้ลงไปนะครับนะ ข้อนี้อ่าถูกต้องนะครับนะเขายังตั้งยังนั่งกินปิกนิกกันอยู่นะครับนะยังไม่ลงว่ายน้ำข้อที่เจ็ดครับ at first at first ในที่นี้หมายถึงว่าในตอนแรกนะครับนะไม่ใช่ลำดับแรกในตอนแรกนั้น May doesn't go swimming นี่เห็นไหมครับ May ไม่ต้องการลงไปว่ายน้ำนะครับ ในแม่น้ำกับเพื่อนๆถูกต้องนะครับ เพราะว่าเมย์นั่งอยู่กับคุณครูมิสซันนะครับนะยังไม่ลงไป แต่เมื่ออากาศร้อนนะครับ ก็เลยลงตามไปทีหลังสองคน ข้อที่แปด When the rain stop เมื่อฝนหยุดตกนะครับ They พวกเขาก็ pack their bags นะครับ แพ็คจัดเก็บกระเป๋าทั้งหมด and take the bus home แล้วก็นั่งรถบัสหรือรถโดยสารกลับบ้านตอนนี้ก็ yes นะครับถูกต้อง แล้วก็ Pex นะครับนะนกในหนังสือเล่มนี้ชื่อว่า Pex Pex ก็เลยพูดว่า Miss Sun and the children are in the jungle. Miss Sun และก็เด็กๆนั้น are แปลว่าอยู่นะครับ อยู่ในป่าดงดิบในป่าทึบ และแล้วก็จบหน้า แปดสิบห้า ครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับนะที่กดดวงใจนะครับ กดหัวใจให้ หนึ่งจุดศูนย์ เค นะครับ ก็คือ หนึ่งพัน ดวง ไปต่อครับในหน้า แปดสิบหก
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ